ขอไปก่อนกลัว
ทีมดูดูดูนู่นนู่นสิงโต เห็นไหมสิงโต สิงโตครับ สิงโต คิมคิมมาดูสิงโตครับ ขอดูหน่อยนะ สิงโตเบื่อหรือเปล่า ตั้งแต่มาดูมาเพิ่งเคยได้ยินเสียงครั้งแรกไง ปกติมีแต่นอน
สิงโตครั้งแรก
น่าจะเรียกหาคู่หรือเปล่า
ไม่รู้สิ
มันจะออกไป ออกตัวอีก
อะไรกลัว